ได้ม, uh, Gold, มาร่วมงานเชนี่ออฟโกลของกาหลีมาก็บอกเลยว่าจากที่เกาะขึ้นเวทีผมก็ได้ดูสภาพเป็น้องข้างหลังก็บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆก็อยากให้ทุกคนที่อยากาบำรุงผิวบำรุง,งผิวหน้าผิวกายหรือว่าอยากดูแลตัวเองครับก็มาเชิญชมได้นะครับปกติเราดูแลสุขภาพระยอมรับนะว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยไม่ต้องมงงก็ได้ใช่ออยอมรับวก่อนหน้านี้ผมเป็นคนไม่ค่อยไดู้แลแบบผิวชายเลยแต่ว่าหลังๆอ่ะช่วงหลังเลยเริ่มรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยพอเราทำงานตัวเนี้มันต้องแบบดูแลตัวเองมากเออโดยมีวินัยจริงจริงด้วยอะไรเช่นแบบเออออกกำลังกายดูออกกำลังกายอย่างเงี้ยการกินก็ต้องมีสัดส่วการท่ากีนแล้วก็เวลานอนก็ะเหมือนกันจริงๆก็เลยแบบเพิ่งมาช่วงหลังๆเนี่ย สุดท้ายเราก็อยากกินของที่มีเป็นตินนการดิฟเข้าไปในผิวก็ได้ผลนะแ้าสามารถให้เราเฟรนขึ้นด้วยแล้วก็ดูผิวใสขึ้นเลยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งกานั้นดิวฝากแก้วดูมาให้เป็นทางเลือกตือสตระหนกคนที่สนใจดูอะไรนี้ครับข้ฝากให้แก้วดูมานะครับเป็นอีกทางเริ่มหนึ่งสำหรับทุกคนนะครับก็บอกเลยว่าด้ยครั้งนี้ก็เป็นแบรน์ทีโด่งดังวโลกแล้วครั้งนี้ก็มาจัดที่ไทยเป็นที่แรกนะครับก็คือเป็นโอกาสทดีมากก็ใครที่ แบบนี้หรืออ้อว่ากับเนี้ยอยากให้มันสลับชุมงานจริงๆเพราะว่ามันครบวงจรในการดูแลเรื่องผิวหน้าหรือว่าเหลืยอ,อ,อย่างดูดลอยคอลลาเจนเติมเ,เ,เ,เข้า,าไปแล้วก็มันทําให้เราแบบเพิ่มความมั่นใจต่างๆในการใช้ชีวิตก็สามต่างๆได้เลยคับเป็นไงวันนี้มาออกอีเวนต์ได้แบบว่าลุกกับกับ เป็นที่เจอเป็นแฟนมีกิจกรรมบนเวทีหรือว่าได้สามารถเจอใ,ใกล้ๆไม่ค่อยแล้วหลังๆแล้วก็จะมีแบบเป็นแบบทำคอนเทนต์เฉยๆซึ่งวันนี้ก็ดีใจมากๆแล้วก็เ่าี่ส่วนตัวคือดีใจที่มันจัดตรงแลนนะ้วก็เพราะว่าผมไม่ได้มาพารากอนนาะนมา<ว>กปก<อ>ติคุณจะไป<า>ออกงานช็อปงานอะไรดีสวมากกว่าใช่ใช่ใช่แล้วก็ได้เจอ็แฟนแล้วผมว่าแบบซึ่งผมก็ไม่ค่อยมาพารากอนอะไรแล้ววันนี้ก็แบบไหนๆก็มาแล้วว่าจะแบบ ก็ผมมีอย่างหนึ่ที่ะซื้อื้เอะไรยากก็เลยน่าจะไปดพอดีมีแพนะสปิพอดีทำงาเสก็คือช้อปเกอ่ใช่อาเป็นไงล่าอ่ไกิจกรรมัวันนี้แใช่ีไทครไคับอะไรอย่างเงี้ยกิจกรรมวันนี้สนุกแบบม่เซด้วยความขปยคับแต่เราไม่คิดว่ามันสนุกขนาดนี้เพราะว่า ด้วยความมันพูดคำเจาะจงไม่ได้แต่ว่าคํานี่มันจะวนเวียนอยู่ในการดูแลผิวแล้วก็จะมีบางคำที่ไม่ได้เกี่ยวที่พูดมาเหมือนกันแล้วแต่ว่าคือด้วยความสโคมมันกว้างอ่ะแต่ว่าเราก็มีวิธีใบที่แบบสามารถให้เขารับรูได้ลแล้วทดสอบความสามารถประมาณนึง รู้สึกว่าอินทเวิร์ดมานานมากเลยนะคือว่าอยากออกไปเจอสังคมบ้างเหมือนกันเลยแล้วพอได้ออกมาคือรู้สึกว่าแบบจริงมันรู้จริงมันก็ต้องเป็นนสังคมกันนะแต่ผมก็เป็นคนฝ่ายอ่ะอยู่แต่ในห้องเลยเฮ้ยแต่ตอนนี้เพื่อนอินทเวิร์ดเราหนีเราไปแล้วเป็นคนนาใครอ่ะคุณนานี้ไงเออพี่คนนี้เป็นอินทเวิร์ดอ่ะวันเหรอเฮ้ยแตไม่รู้หรอกเขาไม่เปอินโทรเวิร์ดจ้าตอนไม่ค่อยคุยกันใช่ไหมโน งัเราเราก็ดูอินโทรเวิร์ดด้วยนะตอนจะไปลองเออแต่มีแฟนคลับนี้เป็นไงได้สองสามล้านอ้วเฮ้ยได้ไปดูไปแอบไปดูเราเป็นยังไงมางก็ช่วงนี้ตอนนี้เจอที่อะไรนี้พี่สกายบอกเพราะว่าบางทีเราไปทำงานที่ตึกเขาก็ต้องซ้อมนะครับก็มีไปแอบดูโชว์เขาบ้างบอกเลยว่าไม่คิดเหมือนกันนะว่าแบบมันจะมีอะไรแปลกใหม่ท่าท้ายความสามารถแล้วพี่อันนี้กับพี่สกายก็ทำมันได้ดีมากอะไรแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เป็นแต่ว่าพรุ่งนี้ว่าจะเป็น เป็นไงมากเลยคุณบอ, ừ, อวกว่าแบบว่าตานนี้ดูแบบว่าเปลี่ยนไปจากเดิมอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราเลยค่ะที่แบบว่าเฮ้ยอยู่ด้วยกันมาตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเขาเปลี่ยนไปล้วเอาจริงๆนะครับคือผมกับพี่วินคุยกันว่าเนะพิ่งเจอกันแล้วก็คุยว่าความจริงอ่ะหลายๆคนบอกเฮ้ยทำไมพี่นี้ดูน่ารักขนะึ้นรู่นจริงนะ <ๆ S 2> เขาเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วขนาดอยู่ด้วยกันเมื่อก่อนที่แบบถ่ายซีรีส์ด้วยกันหลายๆคนสิสามสี่คนอะไรเงี้ยพี่อันนี้เป็นคนน่ารักจริงๆ,ๆ คือเขาจะเป็นผู้ชายเสียงโผจริงๆแต่ว่าบางคนอ่ะไม่รู้เขาคิดว่าแบบแต่งตัวใส่เสื้อนางิเขาจะเป็นคนดุดนหรือเปล่าแต่ว่าเขาเป็นคนแบบนี้จริงๆแล้วก็ยอมรับว่า,าเราก็แปลกใจเหมือนกันนะช่วงที่รู้จักแรกๆว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้คนหนึ่งที่ยังมีหนุามน่ารักได้เยอะขนาดนี้รจริงก็เลย <ๆ S 2> ตอนนี้ก็เลยไม่แปลกใจที่เป็นแฟนจะมองตอนนี้เขาอยากกลับไปแบลแต่ว่าเขาแบบว่าไม่มีใครบองเขาแบลที่แล้วเฮ้ยแต่ว่าพวกผมก็มองได้ ไม่ต้องกลัวครับก็ก็มีอวยเขาทางแบทบ้างอะไรอยู่เวลาแบบเขาจะขึ้นคอนเสิร์ตเขาจะอะไรเงีราแบบเราได้เจอกันก็ได้บอกว่าพี่อันเนี้ยแบทนะอันนี้ก็น่ารักอะไรประมาณนี้นอันในมุมมองที่เราเห็นเขาเป็นไงกับกางดิฉันกับสก,กายบ,บ,าบอกว่ามันก็มีแบบเฮ้ยหลายโมเมนต์นะที่แฟนแอบถ่ายมาแบบคุณกับบินก็แอบ,บสกิดสกิดกันตลอดเลยอ๋อจริงน่ารักคือ <laughs> ผมผมเรไม่ได้ ก็ยังไงดีผมไม่ได้แบบเราเรา,เราก็ไม่ได้ดูคุตจินอะไรใช่นะแต่ว่ายอมเราก็่าคู่พี่สไาล์พี่อะไรน่ารักที่น่ารักแบบด้วยความมีมิติภาพอะไรด้วยตามตัวเรื่องลดเนื้อช่วยเรื่องมันคือผมรถก็คือเป็นวัยรุ่นมีทะเลาะกันแต่ว่าความมีมิติภาพมีความรักแนวแนวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราสึกว่าตัวซีรีส์ก็สุดมากแล้วแล้วพอเป็นเคมีสองคนนี้ข้างนอกก็รู้สึกว่าผมน่ารักนเลยก็ ในมุมของผมแล้วก็แบบหลายๆคนนะครับก็รู้สึกว่าออพี่ันนี้เป็นคนที่น่าจะให้คนผมมาได่ถึงก็อยากให้ทุกคนเห็นเพราะว่าพี่ันนี้เขาเป็นคนน่ารักจริงๆ ความมันเป็นแบบเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องออความตายอะไรอย่างเงี้ยก็คือคนรอบๆตัวก็จะมีการเสียตายมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตลอดมันก็ทําให้แบบเหมือนตัวตัวละครมันโคีความรู้สึกที่มันดราม,ม่าแล้วกดดันเป็นตลอดเวลาก็ยอมรับว่าเรื่องนี้เครียดแต่ว่าก็รู้สึกว่าผมก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุดแลว้วก็ดูฝนอนกันอะไรเพราะว่าด้วยสีดราม่าม,มันเยอะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาได้ดีไหมแต่ว่าก็ก็สุด ที่ได้ทำได้ในประสบการณ์เท่านี้แล้วล่ะเราเรื่องนี้ได้ร่วมงานกับกันอัดอั้นด้วยเป็นยังไงเขาแบบคขาถือว่าเขาแบบเจ้าของบ้านอะไรมาได้หมด,ด,หมดเราได้แบบว่าเรียนรู้หรือว่าแบบว่าได้วิชาอะไรจากเขาบ้างไหมครมบเพรว่าคือพี่พี่กันเขาเลยจุดที่แบบว่าเราจะมีคอร์สได้ว่าวิธีการเขาคืออะไรคือ <c oughs> เขาเข้ามาฟุ้งแล้วเขาได้เลยไนะม่รู้ว่ามันก็เลยแบบเหมือนกล้ามเนื้อร่างกายเขาจำไปหมดแล้วคุณภาพ ก้าวเซ็ตเขาเป็นการแตับออก้าวเข้าเซ็ตของเขาใช่ของตัวละครมีมีมีความเป็นแบบนั้นก็ค <c oughs> ือคุณเล่นเล่นกันก่อนเข้าเซ็ตสิ ความรู้สึกเนี้ยคือโซ่เขาเรียกว่าอะไรสซบทบาทไปแล้วความรู้สึกเนี้ยคืออารมณ์จริงๆใน่สอะไร่้แล้วพอเราเราเห็นแบบสิ่งที่มันโปรเฟอชั่นแลใกล้ตัวเราก็ยอมรับว,ว่าเราก็จะมีบางอันที่เราสังเกตแล้วลองมาทําแล้วมันได้พัฒน,นาขึ้นก็มีเย,ยที่เราไม่ต้องแบบไปสอบถามเขาเลยเรียกว่าบาทบาทครั้งนี้มันเป็นยากที่สุดนะคุยได้หลังบทบาทหรือเ้ล่ยากยากยากจริงๆเพราะว่ามันเป็นบทที่เล่นความรู้สึกอยู่ด้วยความแบบตัวละครมันก็ ก็เสียชีวิตไปหมดแล้วก็พอมีแฟนก็เสียชีวิตเองมีนางเอกเพื่อนอะไรก็เสียใช่มันกยเลยมันเป็นเรื่องที่เล่นกับความรู้สึกมากกว่าหรือว่าเรามีแบบคนปากอะไรเรื่งย่างทีเราขาดจวโอ้จริงๆแต่ว่าบทนี้ถ้าสุดท้ายออกมาทำได้ดีอผมรู้สึกว่าเราไปได้หลายอย่างเพราะว่ามันคือมันคือเป็นบทที่แทบจะมืดดำที่สุดที่เราพอจะรับบทได้ มันก right ็เลยเก็บไปใส่ในแบบบทบาทต่อไปที่ฉากไหนมันต้องใช้ความมืดความแบบความดิ่งอะไรนี <dishes> ่ก็เอาไปใช้ได้เรียกว่าเราน่าจะได้รับชุมระมานน่าจะประมาณนั้นนะประมาณช่วงๆนั้นเลยโอเคแค่ตายนะครับก็ฝากลิฟท์เดย์นะครับนแค่ตายก็ใกล้จะอ่อนแล้วครับแล้วก็ฝากฝากอะไรอีกมีอะครบ้ก็ฝากซีรีส์ของ JMTV ตอนนี้แล้วกันนะก็ ีซีรีส์มากมายหลายรูปแบบก็อยากให้เข้าไปดูยังไงเปิดช่องแนละ้วสนุกแน่นอนแล้วก็วันแก้ตายใกล้จะมาแล้วแต่ว่าจะเครียดหน่อยนะแต่ว่าถ้าสดใสมากมากแล้วว่ามันจะเคทียบได้ครับก็แล้วมีอ,อะไรเดี๋ยวอัปเดตกันหนะ้าขาวับโอเคขอบคุณมากน,นะครับตองถ่ายดก่อนน